สวัสดีครับพี่ทุกคนเนาะทักทายกันอีกครั้งหนึ่งครับกับเลขเด็ดหวยลาวนะครับ งวดประจำวันที่ วันนี้ก็น่าจะตรงกับวันที่ 26 นะครับ 26 นะครับ 26 กุมภาพันธ์ พศ 2567 นะครับวันนี้เข้าเรื่องเล่ากันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยตัวลาวเองก็เข้านะฮะเข้าที่ 73 นะครับวันนี้ก็อยากจะบอกทุกคนว่าให้กันเบิ้ลหน่อยก็คือเบิ้ลนะฮะกันเบิ้ลตัวไหนมั่งเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะครับคลิปไม่ยาวครับได้ใจความ ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยทั้ง 2 ช่องทางเลยครับสำลีคนดีมีน้ำใจแล้วก็สำลีไลฟ์สไตล์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับคลิปสั้นๆ ได้ใจความนะครับ เข้ามาแล้วค่ะอย่างที่บอกนะครับ แนวทางมันก็คือแนวทางนะครับหวังว่าวันนี้เราจะมีโชคกันมีโชคนะครับ ก็ขอให้ทุกคนไปทำบุญหรือว่าอย่างที่เคยบอกนะครับ มีโชคก็แล้วแต่เราจะไปทำแต่ว่าอยากจะให้ทำบุญกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแอดมินแกบอกหูนะครับว่าเลขเสียวตัวไหนแต่ว่าความรู้สึกความจริงใจที่ทำให้นะครับ ก็ผมเป็นคนที่ พูดจริงนะครับ แต่หลายคนอาจจะว่าผมเป็นคนพูดไร้สาระ หรือว่าอาจจะพูดเอาอยากได้หน้าแต่ตัวเองเอาดีเอาดีเข้าตัวเอาชั่วคนอื่นก็จริง แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือความจริงด้วยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วผมนี่บอกออกจากหัวใจนะครับ เพราะว่าผมกะสภาพผมตอนนี้ผมบ่ไปโรสูโรโปมือกับผู้ใดนะครับพี่ผมก็อยู่แค่นี้แหละนะครับ หลายคนอาจจะไม่ชอบคลิปแบบผมก็ได้ ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ขอบคุณเลยทุกคนกำลังใจแล้วก็คนที่ชอบก็เยอะคนที่ไม่ชอบมันมีทั้งคนเกลียดและคนชังแต่วันนี้ผมอยากจะเอาตัวเลขเหล่านี้มาฝากพี่ทุกคนนะครับ ว่ามีตัวใดแน่นะครับ เลขนะฮะวันนี้ถ้าพี่ชอบนะครับ หลัก10เนี่ยให้พี่ปักไปที่หลักเลข 4 กับเลข 5 ถ้าพี่จะรูดก็รูดนะฮะ4 5 อยู่หลัก 10นะครับก็ 4 5 อยู่หลัก 10 กลับด้วยละกันนะครับ ก็เดินหน้าสักใส่ตัวตรงสัก 10 บาทกลับสัก 2 บาท หรือว่าใส่ตรง 5 บาทกลับสัก 3 บาทก็ได้ อย่าลืมไปกลับนะครับ 4 5 อยู่หลัก 10 แต่ถ้าเลขไม่หลุดยังไงก็ได้ตังค์เราก็ไม่รู้มันจะหลุดไม่หลุดนะครับ เลขที่มีให้ก็มีตัวไหนบ้างครับ มี 4 3 มี 4 7 นะครับ มี 4 2 มี 57 มี 53 แล้วก็มี 52 นะครับ งวดประจำวันที่ 26 คือเย็นนี้วันจันทร์นะครับ ผมวันจันทร์เลยวันนี้เลยนะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่ 3 กับ 7 นะครับ ผมร้อยให้ไปที่ 3 กับ 7 นะครับ หลักร้อยไปที่ 3 กับ 7 นะครับผมแต่ว่าตัวเลขที่ให้ก็คือ 4 3 4 7 4 2 5 7 5 3 5 2 กันเบิ้ลครับ กันเบิ้ล 44 กับ 55 กันเบิ้ล 44 55 นะครับ แล้วก็ 33 แล้วก็ 77 กันเบิ้ล 44 55 33 แล้วก็ 77 งวดประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พศ 2567 นะครับ พศ 2567 หลักร้อยไปที่ 3 กับ 7 รอง 0 นะครับ หลักร้อยไปที่ 3 กับ 7 รอง 0 นะครับฟันที่ 3 กับ 7 นะครับ 3 กับ 7 แล้วก็รอง 0 นะครับ หลักร้อยให้ 3 กับ 7 แล้วรอง 0 นะครับพี่ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำลีคนดีมีน้ำใจแล้วก็สำลีไลฟ์สไตล์วันนี้ลงให้ทั้ง 2 ช่องทางครับเพราะบางคนก็ตามเฉพาะช่องใหญ่ไม่ได้ตามช่องเล็กนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะลาวันนี้ขอให้ทุกคนมีโชคครับ วันนี้คู่คนโชคเฮงๆเดี๋ยวผมลงให้นะครับ วันนี้สวัสดีครับผม